ญาณหยั่งรู้อดีต แต่ชาติ ว่าเคยเกิดกี่ภพกี่ชาติมันเป็น time lapse เป็น time lapse ของชีวิต ของภพของชาติของวัฏสงสาร มันเหมือนกับ เขาสร้างตึกใช้เวลา1 ปีแต่เราเวลาดู1 นาทีนึกออกไหม เห็นหมดเลยเห็นเขาสร้างเครื่องบินไหม เขาสร้างเครื่องบินเนี่ย1 ปี มันตั้งกล้องเอาไว้เนี่ย แต่ให้เราดู1 นาทีนั่นแหละพระพุทธเจ้าใช้เวลาแบบนั้นแหละ สมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยย่นเวลา ภพชาติ ละเอียดยิบขนาดนั้น ก็เลยเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย ระลึกชาติได้แล้วก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิดการพลัดพราก การเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนตายง่ายบางคนตายยากบางคนถูกฆ่าตายบางคน พิกลพิการบางภพบางชาติเกิดมาแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์ก็มองเห็นว่าโอ้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้เองนะ เดี๋ยวก็เกิดเป็นหญิงเกิดเป็นชาย เป็นภพเป็นชาติ มนุษย์ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงของราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเกี่ยวเนื่องกันเป็นเวรเป็นภัยกันก็เจอกันอีก ท่านก็บอก อโหสิและอภัย เพราะฉะนั้น ใน กรรมเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่วิบากกรรมนะ มีอโหสิกรรมด้วย แต่คนคิดว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง กรรมกิเลสกรรมวิบากใช่ไหม กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากมีกิเลสเป็นเหตุให้เกิด ให้ทำกรรมกรรม ก็ต้องได้รับผลของกรรม แต่มันมี อโหสิกรรมด้วยนะ มีอภัยทานด้วยนะ มี ซึ่งกรรมนั้นไม่ให้ผล เพราะมันเป็นอโหสิกรรม เหมือนกับ หนู ให้เขายืมเงิน100 บาท ตราบใดที่เขายังไม่คืนก็แสดงว่า ยังเป็นคู่กรณีกันอยู่ คือ เงินเป็นของเราเขายืมไป เขาต้องคืนถ้าเขาคืนก็จบกันใช่ไหม กรรมวิบากกรรมมี แต่มันมีอโหสิกรรมคืออะไรเราบอกว่าเราให้นะเราไม่ขอคืนละ เราช่วยเธอ จบไหม จบ เขาเรียกว่า อโหสิกรรม อยู่ที่ใจเราเราตัด อยู่ที่เราตัดใจได้หรือไม่ กับสิ่งต่างๆฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยก็คือการตัดอารมณ์ ตัดอารมณ์อดีต ที่จะทำให้เราเหนี่ยวภพชาติเหนี่ยวคู่กรรม มันจะมีคนมากวักมือเรียก ให้เราไปเป็นคู่กรรมเยอะไหม วาจาคู่กรรมผ่านทางวาจา ผ่านทางสายตา ผ่านทางปากเยอะไหม ผ่านทางปากกาผ่านทางลิ้น คู่กรรมเยอะมากเลยนะ ที่จะให้เราเหนี่ยวเนี่ย เยอะ ประสาทสัมผัสต่างๆ ราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเครียดแค้นชิงชังกลายเป็นคู่กรรมกัน ไม่อโหสิกรรมกันจบ เป็นคู่กรรมข้ามภพข้ามชาติทันทีเลย นี่แหละ สมาธิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ ญาณอย่างรู้ ใครจะไปเกิดที่ไหนภพชาติใดและรู้ว่าพระองค์ได้สิ้นอาสวะแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเน้นเรื่องการทำสมาธิ ว่ามีอานิสงส์มีอานุภาพ แต่นั่นคือสิ้นกิเลส แต่สมาธิที่ อาตมาภาพพูดถึงเนี่ย ยังไม่ต้องไปสิ้นกิเลส แต่เป็นสมาธิขั้นธรรมดาธรรมดา สมาธิทำให้นอนหลับรักษาโรค โยมอยากสิ้นกิเลสหรือว่าอยากจะหายจากโรคตอนนี้ อยากสิ้นกิเลสไหม อยากหมดกิเลสทำต่อเนื่องไป แต่เชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยอยากไม่โกรธอยากไม่เกลียดอยากไม่มีเวรมีภัย อยากให้กรรมทุกอย่างเป็นอโหสิกรรมจริงไหม อยากให้มีเมตตา อยากให้เป็นที่รัก บางคนอยากให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยราบรื่นบางคนอยากให้มีโชคมีลาภ ถามว่าสมาธิช่วยได้ไม่ได้สิทำไมจะไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันเกี่ยวกับการผลิตอารมณ์ สมาธิจะทำให้เราเนี่ยผลิตอารมณ์ต่างๆได้ควบคุมอารมณ์ได้มีสติมากยิ่งขึ้น ในอริยมรรคมีองค์8จึงมีคำว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิปิดท้าย ข้อที่7กับข้อที่8สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ ปิดหมดเลยปิดท้ายหมดของทุกเรื่องเลย อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าทำอย่างไรถึงจะใช้เวลาน้อยในการทำสมาธิ แล้วได้ปีติ1 นาทีเท่ากับนอนหลับลึก1 ชั่วโมงอยากทราบไหม มันมีเคล็ดลับง่ายๆ นั่นคือ เคล็ดลับของระบบหายใจ คุณโยมเคยไปเอ็กซเรย์ใช่ไหม พอเราเอ็กซเรย์เนี่ยหมอจะบอกว่ายังไง สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็กั้นใจไว้ใช่ไหม อาตมาก็ไป เขาก็บอกว่าสูดลมหายใจลึกท่าน กั้นใจไว้กั้นใจไว้ แต่เขาไม่ได้บอกให้หายใจก็เลยงงทำไมกั้นนานจัง มีพยาบาลคนหนึ่งเขา บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่า ให้ถอด ผ้าออก เขาไม่รู้ว่าอะไรคือผ้าสบงผ้าจีวร เขาบอกว่าให้ถอดสบงออกด้วย อาตมาก็บอกว่าเอ็กซเรย์มันขนาดไหนทำไมต้องถอดสบงออกด้วย โยมหมายถึงผืนไหนเนี่ย ผืนนี้ครับท่านอันนี้จีวรนะแต่สบงนี่คือผ้านุ่งนะ <laughs> เขาก็ขอโทษ เอ็กซเรย์มันช่วงนี้ไง การหายใจจึงเป็น วิธีที่สำคัญที่สุด ที่อาตมาภาพได้นำประมวลมา เป็นขั้นตอนลัดสั้นสำหรับคนทำงานสำหรับคนมีเวลาน้อยสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาจะมานั่งเป็นวันๆมาฟังเป็นวันๆแต่เอาไปปฏิบัติได้ทุกสถานที่ รถติด10 นาทีเนี่ยนะโยมทำสมาธิปีติ1 นาทีได้เลยนะ เพราะว่าขั้นตอนการทำสมาธินี้มันจะ2 นาที แล้วได้ปีติ1 นาทีเท่ากับโยมหลับลึก1 ชั่วโมงโดยใช้เวลาแค่3 นาที ลองดูไหม ทำตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เลย <laughs> นั่ง สบายๆเลยนะคุณโยม อยากรู้ว่าเราหายใจลึก โดยธรรมชาติตอนไหนรู้ไหม ตอนเราถอนหายใจใช่ไหม นั่นแปลว่าเราเครียดจริงหรือเปล่า เราเครียดเราเครียดเราถอนหายใจ อะไรสั่งให้เราถอนหายใจ ก็ร่างกายไงมันบอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เต็มแล้วนะ ฉันต้องการออกซิเจนนะ ช่วยถอนหายใจให้ฉันหน่อย สมองจะขาดอยู่แล้ว จะขาดออกซิเจนอยู่แล้ว คนเราบางทีทำงานไปคิดไปลืมหายใจก็มีนะคุณโยมเคยเป็นไหม ลืมหายใจสะสมหรือบางทีนอน การหายใจขาดเป็นช่วงๆมีไหม สมองเนี่ย ขาดอากาศออกซิเจนเป็นระยะระยะสะสมบางวันเนี่ย อาจจะถึง3 นาที4 นาทีนะ สะสมเอาไว้เนี่ยทำให้เป็นโรคความจำเสื่อม คราวนี้เราไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอร่างกายสั่งให้ถอนหายใจแล้ว เราหายใจของเราเองเลย ขั้นตอนมีดังนี้ หายใจลึกยาวช้า ดูอาตมาก่อนอย่าเพิ่งหายใจ ขึ้นไป ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปที่ สมองแล้วก็กั้นเอาไว้1 2 3แล้วก็ปล่อยออกมา ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เราไม่ต้องสนใจว่า พุทโธ พุทเข้าโธออกอย่าเพิ่งสนใจตอนนี้ หรือว่าพองหนอยุบหนอมันจะเอาอะไรกันแน่ พองยุบ พุทโธ สัมมาอรหังอย่าเพิ่งเอาแค่หายใจก่อนก็แล้วกัน หายใจว่า ลึกยาวช้า ลึกนี่คือ นี่ลึก ยาวๆช้าๆแล้วก็เป่าออกมา เข้าทางจมูกออกทางปาก นี่ขั้นที่หนึ่งนะ3 ครั้งเอง เป็นการวอร์มอัพ ครั้งที่สอง เร็วเบาที เร็วเบาทีก็คือ อย่างเงี้ยไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนกระทั่ง 20-30 ครั้งแล้วก็สลับด้วยลึกยาวช้าเร็วเบาทีสลับกันไปเรื่อยบางคนอาจจะ 4-5 เซต เซตละ10 ครั้ง 4-5 เซตเซตละ10 ครั้ง จนกระทั่ง ไปได้ที่แล้วเรานิ่งเหมือนไม่ได้หายใจ แล้วก็นิ่งดู โยมจะรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมาคือตัวเบา ขนลุก น้ำตาไหล ขนพอง บางทีมีแสงขาวนวลบางทีเย็นที่กระดูกสันหลัง เย็นเยือกลงไปเลยเหมือนกับตัวตนเราหายไป นั่นแปลว่าปีติมันเกิดขึ้นเขาเรียกว่า ขณิกสมาธิปีติ สมาธิชั่วขณะ ตรงนี้ เท่ากับหลับลึก1 ชั่วโมงเลยนะ คำว่าปีตินี่ก็คือ การหลั่งสารเอนโดรฟินมันผลิตสเต็มเซลล์ให้เรา ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย1 นาทีเท่ากับหลับลึก1 ชั่วโมง อาตมาภาพเปรียบเทียบ หายใจลึกยาวช้า เหมือนกับเครื่องบิน คุณโยมว่าเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้าได้เนี่ยเพราะอะไร เบาได้เพราะอะไรเครื่องบิน engine มันผลิตอะไร engine นี่ ลมตัวเดียวมันผลิตน้ำไหม มันไม่ผลิตน้ำผลิตไฟไหมไม่ ลมตัวเดียวที่ดึงเครื่องบินขึ้นไปเนี่ยตัวลมตัวเดียว มันเบาเพราะลมนะ สมมติว่าหัวใจเราก็คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ มันไม่ได้มีสองเครื่องยนต์มีเครื่องยนต์เดียว เครื่องยนต์เดียว เราหายใจเนี่ยก็คือเราผลิต ปึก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 แล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น การหายใจลึกยาวช้าเปรียบเสมือน เครื่องบินที่ take off ค่อยๆทะยานทีละนิดทีละนิดใช่ไหม วิ่งไปวิ่งไปคุณโยมว่าเครื่องบินใช้เวลานานแค่ไหนระหว่างวิ่ง ตั้งลำได้แล้ววิ่ง จนกระทั่ง ทะยานขึ้นจาก รันเวย์เนี่ยนานแค่ไหน1 นาทีไม่ว่าลำเล็กหรือลำใหญ่1 นาที อาตมาเคยนั่ง A380 1 นาที 777 ก็1 นาที ไม่ว่าเครื่องบินอะไรใช้เวลา1 นาทีมันวิ่ง จากช้าก็เร็ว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  พอมันขึ้นไป1 นาที เก็บล้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าเร็วเบาถี่ เหมือนกับเราหายใจเร็วเบาถี่คือ การไต่ระดับ อีกประมาณ 4-5 นาที ที่เขาไต่ระดับ 4-5 นาทีมันถึงจะนิ่งแต่ว่าประมาณ1 นาทีเนี่ยก็ ปลดเข็มขัดแล้ว ดีดป้องแหละ สัญญาณรัดเข็มขัดก็ปล่อย พอไปถึงระดับนั้นคุณโยมเขาเรียกว่าเสถียร เสถียรออกไปเข้าห้องน้ำก็ได้เสิร์ฟอาหารก็ได้โยมจะทำอะไรได้หมดเลย มันเย็นมันนิ่ง เหมือนกับจิตที่เย็นที่นิ่ง บรรยากาศของ อารมณ์กับบรรยากาศ ของเครื่องบิน เปรียบเทียบกัน เหมือนกัน ลมสำคัญที่สุด มรสุมทางอารมณ์กับมรสุมที่เครื่องบินมันตัดขึ้นไปเนี่ย มันต้องใช้ความเร็วความแรง เช่นเดียวกัน มรสุมทางความคิดที่มันเป็นอดีตอนาคตเนี่ย มันมาที่จะดึงเรากลับเนี่ยเราต้องใช้ลมของเราเนี่ยตัดขึ้นไป ขับไล่มันออก ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบเทียบ ว่าอานาปานสติเนี่ยเหมือนกับฝนจากฟากฟ้าตกลงมาแล้วชะล้าง ฝุ่นละอองสิ่งสกปรกโสโครกบนโลกใบนี้ให้สะอาด มันเกี่ยวเนื่องกัน ต่อจากนี้ไป เรามาหากำไร คือปีติมาผลิตสเต็มเซลล์กันเพื่อนำสมาธินี้ ไปเป็นยารักษาโรคทำให้นอนหลับสบาย คุณโยมนั่งตัวตรงๆนะ ขั้นตอนที่หนึ่งหายใจลึก ยาวช้า3 ครั้ง ช้าๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง เป่าออกมาให้หมด ที่สอง อันที่สาม คราวนี้หายใจเร็วเบาถี่เครื่องจะทะยานแล้วนะ ล้อพ้นจากรันเวย์แล้ว หายใจเร็วเบาถี่สัก10 ครั้งแล้วคั่นด้วยลึกยาวช้า1 ครั้ง แล้วก็เริ่มต้นเร็วเบาถี่อีก ประมาณ30 เซต40 เซต50 เซต แล้วลองสังเกตดูอาการความนิ่งความเย็นของเรา โยมจะเห็นความแตกต่างทันที